สวัสดีค่ะ พิมตาเชียงหลิวนะคะ วันนี้ขอโอกาสในการแสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ธรรมที่นุ่นอยากจะมาแบ่งปันเป็นเรื่องของพระนิพพานนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่วันนะคะ ที่ให้ความมั่นใจในเรื่องของพระนิพพาน แล้วพี่วันก็พยายามสอนธรรมที่เกี่ยวกับพระนิพพาน มาตลอด จนนุ่นน่ะส่งความมั่นใจเนี้ยไปให้กับทุกคนในครอบครัว และทุกคนในครอบครัวก็มีความมั่นใจมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ คือจะกลับนิพพานให้ได้ในชาตินี้ ทุกวันนี้ที่บ้านนุ่นเวลาคุยกันเรื่องของพระนิพพานถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ทุกคน ตั้งเป้าไว้สูงสุดนะคะ ไม่มีใครคิดผิดเพี้ยนว่าจะไปที่อื่นแน่นอน ทุกคนตั้งใจจะกลับนิพพาน อย่างหลานๆนุ่นนะคะ ดูแค่เขาดูหนังนะคะ แล้วพระเอกนางเอกอธิษฐานว่าขอเกิดคู่กันทุกชาติไป ขอให้ชาติหน้าเกิดมาได้รักกันอีก พอเห็นหนังพูดอย่างนี้ปุ๊บ หลานสาวสองคนจะหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักนะคะ แล้วก็หันมามองหน้านุ่น <laughs> อีนุ่นบอกว่าอธิษฐานแบบนี้อธิษฐานผิด ต้องอธิษฐานไม่ขอเกิดแล้ว เพราะการเกิดเป็นทุกข์ ก็ดีใจนะคะที่หลานสาวเขาจำได้ ส่วนลูกชายนุ่นนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนุ่นลองทดสอบเขานะคะ ชิน ถ้าให้ชินไปเป็นเทวดา ให้ชินเหาะเหินเดินอากาศได้เสกอะไรก็ได้ดังใจคิดเลย เอาไหม ไม่เอา เขาตอบเสียงหนักแน่นมากนะคะ ไม่เอา แล้วก็เฮ้ย ไม่ได้เทสลูกนานแล้ว ดีใจที่ลูกมั่นใจมาก ทำไมอ่ะ เพราะชินรู้ว่ามีที่ที่ดีกว่านั้น ก็คือนิพพานนะคะ แล้วก็ถ้าให้ชินอธิษฐานได้ข้อเดียวอ่ะ ชินจะอธิษฐานอะไร เขาถามขอหลายข้อไม่ได้หรอ ทำไมให้ข้อเดียว สมมติข้อเดียวเลย เพราะเรารู้นะคะ ถ้าหลายข้อตามภาษาเด็กเนาะ ก็จะขอเกมขอนู่นขอนี่ ถ้าข้อเดียวเลย ชินเอาข้อเดียวเลย ชินขอให้ได้กลับนิพพาน ชินก็จะตอบแบบมั่นใจมากนะคะ เพราะเวลาที่นุ่นอยู่ในรถกับลูกอ่ะ ถ้านุ่นมีโอกาสนุ่นก็จะคุยกับเขานะคะ ก็จะพิจารณามรณานุสติว่าเราเราเองเรารักเขามาก เราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะจากเขาไป เราจะได้ไม่ห่วงด้วยนะคะ ก็กลัวตัวเองมาเกิดเป็นตุ๊กแกข้างฝาบ้านถ้ารักลูกมากนะ <laughs> ก็เลยเหมือนบอกเขาเอาไว้เลยว่า ชินถ้าวันหนึ่งนะแม่ไม่อยู่ แม่จากไปอ่ะ ชินไม่ต้องเสียใจนะ แต่ถ้าเสียใจก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ให้ชินตั้งสตินะลูก ตั้งสติแล้วก็พิจารณาเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น ความทุกข์จากการพลัดพรากผิดหวังจากคนอันเป็นที่รัก แล้วชินก็อธิษฐานอย่างเดียวนะลูก ให้กลับนิพพาน เพราะเราจะไปเจอกันที่นั่นที่เดียว แม่ไม่ไปที่อื่น ก็จะบอกลูกแบบนี้ค่ะ ลูกก็เลยจะมั่นใจ ทุกวันนี้เขาไม่คิดในหัวเลยนะคะ ว่าเขาตายชาตินี้แล้วเขาจะไปไหน คือเขารู้สึกแต่ว่า บ้านของเขาคือนิพพานที่เดียวจริงๆค่ะ ส่วนคุณพ่อนุ่นนะคะ ก็เริ่มปฏิบัติธรรมไม่นานนะคะ หลังจากที่นุ่นมาเจอพี่วันคุณพ่อก็ปฏิบัติธรรมตามกลางคืนแกก็จะนั่งสมาธิก่อนนอนตามภาษาคนแก่ก็จะมีนั่งหลับบ้างนิดหน่อย แล้วก็เวลาเราแอบชะโงกหน้าเข้าไปเห็นท่านนั่งเสร็จพอดีนะคะ พ่ออย่าลืมนะถวายบุญให้พระพุทธเจ้านะ แล้วก็อธิษฐานบุญทุกบุญขอให้พ่อได้กลับนิพพานนะ พ่อก็จะตอบจ้า เราก็พยายามเช็คอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ เวลาที่เราเข้าไปเห็นพ่อนั่งสมาธิเสร็จ วันนี้อธิษฐานอะไรกับนิพพานหรือเปล่าจ้า เราก็เช็คพ่อประจำแบบนี้นะคะ ก็เลยมั่นใจว่าท่านเองท่านก็ตั้งเป้าไปนิพพานแน่นอนนะคะ มีวันหนึ่งคุณพ่อไปวัดที่พระเพื่อนคุณพ่อบวช คุณพ่อจบธรรมศาสตร์ บัญชีนะคะ แล้วรุ่นนั้นอาจจะมีประมาณสองร้อยกว่าคน แล้วมีมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะมาบวชเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ ใกล้ๆนี่แหละค่ะ แล้วคุณพ่อก็จะเป็นคนเดียวในรุ่นที่ท่านเห็นหน้าบ่อย ท่านก็เลยถามคุณพ่อปฏิบัติธรรมเพื่ออะไร คุณพ่อก็จะบอกว่าปฏิบัติธรรมเพื่อนิพพาน พระก็ท่านก็หัวเราะนะคะ รู้ไหมนิพพานคืออะไร ไม่ใช่ง่ายนะ คุณพ่อนุ่นนั้นคะหน้าเจือนเลย <laughs> ท่านก็ยิ้มแบบแย่ๆนิดนึง พอขึ้นมาบนรถนุ่นจัดเลยค่ะ พ่อ พ่อต้องมั่นใจในตัวเองนะ อย่าไปเสียกำลังใจ นุ่นเชื่อว่าพ่อเป็นคนหนึ่งที่อธิษฐานมาหลายภพหลายชาติแล้วว่าพ่อจะกลับนิพพาน ปรารถนานิพพานมาตลอดและชาตินี้แหละเป็นชาติสุดท้ายที่พ่อจะเติมเต็มบารมีสิบของพ่อให้ได้กลับนิพพานในชาตินี้ พ่อมั่นใจนะ พ่อนุ่นก็จะบอกต่างๆนานาให้ท่านมั่นใจอะค่ะ พ่อสังเกตดูตั้งแต่เด็กๆแล้วพ่อจะพานุ่นเข้าวัดตลอด ถึงแม้แต่ก่อนเราอาจจะไม่รู้การปฏิบัติ เราเข้าไปถวายสังฆทาน แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พ่อเข้าไปกราบแต่ละองค์นะ พ่อเคยไปฝากเป็นลูกศิษย์หลวงตาบัว เคยไปกราบหลวงปู่อ่อนสา เคยไปกราบหลวงปู่เทศ พ่อคิดดูว่าบุญพ่อไม่ธรรมดานะ เพราะฉะนั้นวันนี้พ่ออย่าปรามาสตัวเอง อย่าได้ดูถูกตัวเอง ใครจะพูดยังไงก็ช่าง พ่อต้องตั้งใจมั่นคง ว่าพ่อจะกลับนิพพานให้ได้ชาตินี้ มันก็จะบอกคนในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคุณแม่นุ่นนะคะ ที่เป็น เรียกว่าศูนย์รวมจิตใจของทุกคนในครอบครัว วันหนึ่งเมื่อ วิบากกรรมที่มันฝังกับขันธ์ห้ามา มันมาถึงใช่ไหมคะ คุณแม่ทั้งๆที่เป็นคนที่สุขภาพดีที่สุดในบ้าน ทานอาหารเพื่อสุขภาพออกกำลังกายสุขภาพจิตดี วันหนึ่งวิบากกรรมเมื่อมันมาถึงอะค่ะ คุณแม่เป็นคนแรกที่จากไป พวกเราทุกคนในบ้านนะคะ ตกใจมากในวันที่รู้ว่าคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ นุ่นก็ดีใจที่ก่อนหน้านั้นน่ะนุ่นพาคุณแม่มาปฏิบัติธรรมกับพี่วันนะคะ แล้วธรรมของพี่วันก็คือมุ่งไปนิพพานที่เดียว เพราะฉะนั้นคุณแม่นุ่นก็ไม่มีเป้าหมายอื่นค่ะ วันที่พี่วันเอาซองจดหมายของคุณแม่ให้ดูนะคะ คุณแม่ก็เขียนว่าทำบุญเพื่อนิพพาน แล้วก็เขียนลงชื่อนุสราเชียงหลิว นุ่นก็เลยมั่นใจค่ะ แล้วทุกคนในครอบครัวในวันเผาศพคุณแม่นะคะ ไม่มีใครร้องไห้เลย เพราะว่าทุกคนน่ะมั่นใจว่าคุณแม่ไปดีอะค่ะ ตลอดเวลาที่ท่านป่วย ท่านนอนอยู่บนเตียง ท่านจะทำสมาธิตลอด แล้วคุณแม่นุ่นนะคะ นั่งสมาธิจนถึงกับ ท่านบอกว่าท่านได้ยินเสียงอวัยวะภายในทำงานทุกอย่างอะค่ะ หัวใจปิดเปิดยังไงทำงานยังไง คือท่านได้ยินหมด คือท่านท่านทำสมาธิจนแบบ ตลอดเวลาที่ท่านป่วยอะค่ะ แล้วก็ท่านก็จะพยายามเสียบหูฟังให้ฟังธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น แล้วก็ธรรมของพี่วันด้วย เพราะพี่วันจะเน้นเรื่องพระนิพพานใช่ไหมคะ มันก็จะพยายามให้ฟัง คุณแม่ก็ตั้งใจไปนิพพาน ก็เลยมั่นใจว่าคุณแม่ไปนิพพาน แล้วก็พี่วันอีกก็บอกว่าคุณแม่นะ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนพระนิพพาน แล้วก็อีกไม่นานก็คือจะเข้านิพพาน นุ่นเชื่อมั่นในคำนั้นนะคะ แล้วเราก็ดูจากที่คุณแม่ปฏิบัติมาด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ ในครอบครัวนุ่นจะมั่นใจธรรมของพระนิพพานมาก นุ่นก็เลยอยากจะส่งต่อความมั่นใจเนี่ยไปให้กับท่านที่กำลังดูอยู่ก็ตามนะคะ ให้เชื่อมั่นในคำว่านิพพาน ไม่ได้ยากจนเกินไปเหมือนที่พี่วันบอกนะคะ ฆราวาสอย่างเราไม่จำเป็นต้องปลงผมเข้าวัด ไม่จำเป็นต้องทิ้งครอบครัวภาระเรามากมายอย่างเงี้ย เราเป็นฆราวาสเราก็สามารถบรรลุธรรมได้นะคะ ขอแค่วันนี้ท่านตั้งสติของท่านอย่าได้ประมาทตัวเอง หลวงปู่ฤาษีลิงดำก็บอกนะคะว่านิพพานไปได้ถ้าตั้งใจ เพราะพระพุทธเจ้าท่านก็พูดแล้วนะคะว่า มนุษย์เป็นผู้มีสติมีความกล้า แล้วก็เป็นผู้ที่สามารถทำให้จบกิจพรหมจรรย์ได้ ขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังพูดอย่างนี้เลย แล้วท่านจะไม่เชื่อมั่นในตัวเองทำไมอะคะ วันนี้ท่านได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้มาพบพุทธศาสนาท่านได้โชคดีมากๆ โทษนะคะ พูดถึงตรงนี้ที่เลยมันปิติทุกทีเลย วันนี้เราเรามีบุญมากจริงค่ะ เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา และหากท่านกำลังฟังธรรมอยู่ขนาดนี้ ท่านเป็นผู้ที่โชคดีมากๆอะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ ชาตินี้ตั้งตั้งสติเลยของท่าน ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเลยว่าข้างหน้าท่านน่ะคือนิพพาน แล้ววันนี้ท่านจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ขอแค่วันนี้ท่านรักษาศีลให้เป็น เป็น หนึ่งเดียวกับโลกุตระนะคะ ก็คือรักษาศีล ฆราวาสเราก็รักษาศีลห้า แล้วก็เรายึดอริยสัจสี่ที่ธรรมของพ่อพระเจ้าที่ท่านสอนเรานี้เลยค่ะ เป็นหลัก พ่อพระเจ้านะคะ ท่านเป็นผู้ที่มากด้วยปัญญาจริงๆ ธรรมของท่านมีเป็นล้านส่วน แต่ท่านน่ะเมตตาพวกเราย่อให้เหลือส่วนเดียวอะค่ะ เล็กๆ ให้พวกเราได้เดินตาม ให้เราวันนี้แค่พิจารณาเห็นทุกข์ก่อนในเบื้องต้น เหมือนที่พี่วันพยายามสอนให้เราพิจารณาเห็นทุกข์นะคะ พอเราเห็นทุกข์ เคยได้ยินคำว่าเห็นทุกข์แล้วเห็นธรรมไหมคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกทุกข์ แค่ท่านหายใจเข้าไม่หายใจออกวันนี้ท่านก็ทุกข์แล้ว ท่านปวดถ่ายไม่เลือกที่ ท่านหิวกระหายไม่เลือกที่ นี่เราก็ทุกข์แล้ว ท่านเคยไหมคะที่ขับรถไปแล้วหาห้องน้ำเข้าไม่ได้ แล้วมัน มันจวนตรงประตูแล้วอะค่ะ แบบท้องเสียอะค่ะ นุ่นเป็นบ่อย นั่นแหละค่ะนี่คือทุกข์ที่มันบีบคั้นแล้วไหนจะทุกข์จากการที่เราหาเลี้ยงชีพหยุดหย่อนไม่ได้ต้องดูแลคนในบ้านต้องหาเงินแล้วก็ทุกข์จากการพลัดพรากจากคนอันเป็นที่รักอีกล่ะและนี่เรายังไม่ได้ผจญกับทุกข์ของการแก่เจ็บตายเคยเห็นคนตายไหมคะวันหนึ่งมันก็ต้องถึงคิวของเราการเจ็บป่วยไม่มีใครสามารถหนีพ้นได้ค่ะ ยังไงเราก็ต้องเจอแน่นอนนี่แหละค่ะคือทุกข์ให้เราตั้งสติของเรานะคะเราเห็นทุกข์แล้วเราจะทำยังไงต่อไปก็แค่รักษาศีลพื้นฐานมรรคมีองค์แปดที่พี่ตุ๊กพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะจำไม่ได้ก็ย่อแค่เหลือศีลสมาธิปัญญาศีลฆราวาสเราก็รักษาศีลห้านี่แหละค่ะ สมาธิใครอ้างว่าไม่มีเวลาทำแค่เราทำอานาปานสติคือการเจริญสติแล้วอะค่ะสมาธิสติทำให้ต่อเนื่องเนืองเนืองมันจะกลายเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นเองนะคะเวลาที่เรามีศีลมีสมาธิแล้วปัญญามันจะเกิดเวลาที่เรามีปัญหาหรือเวลาที่กิเลสเรามาเราจะสามารถระงับได้ทันด้วยตัวปัญญานะคะมันจะเกิดขึ้นเองพระพุทธเจ้าก็บอกเราว่าทำให้มากเจริญให้มาก ย่อมไปถึงแน่นอนถ้าท่านตั้งเป้าไว้ ว่าเป็นนิพพานนะคะถ้าท่านเห็นทุกข์แล้วให้ท่านเข็ดกับการเกิดนะคะอย่าได้อยากมาเกิดอีกท่านตั้งเป้าไว้เลยว่านิพพานแล้วท่านก็แค่เดินตามศีลสมาธิปัญญาทำให้มากเจริญให้มากพี่วันนะคะเป็นคนที่ยืนยันนั่งยันแล้วก็นอนยันว่าฆราวาสอย่างเรานี่แหละไปถึงซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ได้วันนี้นุ่นก็เลยอยากจะส่งต่อธรรมของพระนิพพานที่นุ่นได้เรียนรู้จากพี่วันมานะคะอยากจะส่งต่อให้ถึงทุกท่านให้มั่นใจว่าวันนี้ท่านเป็นผู้ที่มีบุญที่สุดแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจที่จะทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์นั้นให้ได้แค่นั้นเลยค่ะ ก็วันนี้คนใดที่ได้กระทำมานะคะขอน้อมถวายทุกพระบารมีณแดนทิพย์นิพพานขอรวมบุญของลูกไว้เข้ากับบุญที่ใหญ่ของทุกพระบาททุกองค์ฝากไปกับแสงทิพย์แสงธรรมแสงฉับพลันรังสีรัศมีหกประการฝากไปถึงทุกดวงจิตทุกสรรพจิตในสามแดนโลกธาตุทุกดวงจิตที่เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ทุกท่านที่กำลังฟังธรรมอยู่ณที่นี้และทางไลฟ์สดทาง YouTube ด้วยนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ